เอ้า โอ้ยชีวิต ชีวิตคือติดอีเหี้ยกิ่งไม้เนี่ยแล้วตาย <laughs> รอหมอมาเก็บ ไม่รู้หมอจะมาทันหรือเปล่า
นะครับคุณไดโนเสาร์
ครับ หมอมีแบนเดจขายไหมครับ
ผมไม่ได้พกติดตัวมาเลยขอโทษนะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
พ่อผมบอกว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้วนะผมดีใจจังเลยได้เจอมันอีกครั้ง
อืมอันนี้เป็นตัวสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ละฮะ
อ๋อโอเค
ขอบคุณมากครับคุณหมอ
ให้คุณไดโนเสาร์เดี๋ยวผมให้ล็อบสเตอร์ไปกิน
ด็อกเตอร์อยากได้ bandage อะคุณหมอ
นี่ไง
<laughs> ขอบคุณครับ
ผมไม่มีจริงๆเดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับ
คุณคุณ เดี๋ยวรอสักหน่อยแล้วคุณตุยอีกรอบก็ได้เดี๋ยวผมขี่กลับไปเอา bandage ให้ก่อน
เออต้องตุยอีกรอบด้วยเหรอฮะ
ใช่ผมผมจะได้มารับเคส
รอบรอบหน้าถ้ามีคนเรียกนะหมอพก bandage มาเลยน่าจะเป็นเราเนี่ยแหละ โอเค
พก bandage มาด้วย
โอเคขอบคุณฮะ
ประมาณสองสามคนนะ มันจะรวมมาได้ยังไง
สวัสดีครับคุณ
คน ซิกซี่นายกลับมาค่ะ
ครับ
ชื่ออะไรครับออกออก
เห็นว่างั้น
ฮะ
เสียเวลาแป๊บนึงนะครับ
ฮะ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อช็อกโก้ฮะ
ขออนุญาตดู
พอดีอยู่กลางวง
มันให้ดูยังไงอะฮะ ถูกไหมฮะ
ถูกครับ ขอบคุณที่ให้การร่วมมือนะครับผมขอให้
ครับ อันนี้เกิดอะไรขึ้นเหรอฮะ อยากรู้จัง
บอกผมเป็นผมเป็นกรมอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าครับผม
คุยกันหน้า
อ๋อ
สายรายงานมาว่าคุณได้ทำการยกหน้านะเมื่อกี้
อุ้ย ขอโทษฮะ
ก็เลยต้องมาดูแลหน่อยครับ
อ๋อ
เขตเนี้ย
ครับ
ดูแลกันอยู่
อ๋อ
ยิงล่าสัตว์ได้ตามปกติเลยครับเพราะว่าสัตว์เราคุ้นชินต่อต่อการยิงปืนอะไรพวกนี้ครับ
โอเคแต่ห้ามกัดใช่ไหมฮะ
กัดได้ครับอันนี้คุณยังเป็นจิ้งจกอยู่นะเท่าที่ผมเห็น
เดี๋ยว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 อย่าบูลลี่น้องอย่าบูลลี่น้องอย่าบูลลี่น้อง
คุณต้องโตกว่านี้ก่อน
โอเคฮะขอบคุณฮะ
เขากำลังชายฉกรรจ์กำลังรวมตัวอยู่พี่ ยิ่งใส่ชุดเกราะด้วยนะบอกเลยว่าหวานมาก
หัวใจจะวายแม่งเอ้ยกูนึกว่ากูลงน้ำแล้วไอ้น่า มอเตอร์ไซค์คันนี้มีเจ้าของไหมนะ มอเตอร์ไซค์คันนี้มีเจ้าของไหมนะ มีเจ้าของไหมนะ มีเจ้าของไหมครับ มอเตอร์ไซค์คันนี้มีเจ้าของไหมครับ
เมื่อกี้มีใครเรียกผมหรือเปล่าพอดีผมไปเยี่ยมประตูแอดการ์ดมา
พี่เนี่ยเรียกเองจะเอาดินปืนมาขายแก๊งเปล่าสรุป
ขายขายขาย
โอ้ขอบคุณนะ ขอบคุณมากนะ
สี่ร้อยห้าสิบชิ้น
ใส่ตู้ให้หมดเลย
โอเค
โอ้น้ำใจงาม
เท่าไหร่ไอ้สี่ร้อยสิบคูณสามร้อย
รอดตายแล้วทุกคน ว่าแต่มอเตอร์ไซค์คันนี้มีเจ้าของไหมเนี่ย มอเตอร์ไซค์คันนี้มีเจ้าของไหมอ่ะ
เพราะว่ามันผมจะเอาไปทำแหวนใช้เยอะ
ไม่มีจ้ะมะ
ดูดในตู้ทีเดียว
มอเตอร์ไซค์คันนี้ไม่มีเจ้าของใช่ไหม
สมัยนี้
ขอบคุณฮะ
ผสมดินปืนแล้วเหรอพี่
สรุปขาย
เอ้ยมันน่าจะไปหาหมอบ๊ายบายฮะ ทำอะไรวะ
อืมโอเค
ไอ้บ้า คือเมื่อกี้ นอกจากคือถ้ารถไม่ตกน้ำแล้วชนฉันคือกูตุยเว้ยกูตายมึงเห็นแต่บ้ากูไหมเนี่ย โอ้ย มันพาวรถยังแต่ได้เหรอวะตรงเนี้ย
ได้
ไม่มีอะไรทำเหรอเนาะว่างแหละดูออก ไป
ดินปืนให้กูเอาไว้กล่องเอาไว้เอาไว้เราเราใส่อย่างเงี้ยก็ไม่มีใครรู้แล้ว
นี่ไงเนียนเนียน
เนี่ยเนียนไป
อยากรู้ว่าเนียนไหมเนี่ยลองเลยตรงไก่เนี่ยกำลังเตะไก่กันอยู่พอดี
เพิ่ม
เอ้า
ทีเล็กล่วง
ทีเล็กลืมกินข้าว
เยี่ยม เยี่ยมทีเล็กล่วง
ทีเล็กลืมกินข้าวอ่ะโพสต์กันให้เต็มที่ทีเล็กรอได้
แป๊บนึง
ในที่สุดฉันก็มีประสบการณ์ลืมกินข้าวจนตายว่ะ
อ่ะโอเคถ่ายได้ <laughs> โอเค ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคาลังเอวะเมวะอิโตทินนังเออ
เป็นลมยังไงให้เพื่อนคืนเคงเออ
ว้าว
<laughs>
กาเตลา จาริยา
เดี๋ยวมันผิดเพลง
ตา ดูตา สากา